วันนี้ที่โรงแรมแกรนด์ไฮเอทเอราวัณถนนราชดำริเขตปทุมวัน นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ปฏิเสธการตอบคำถามถึงความคืบหน้าโครงการดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท ก่อนที่จะเดินออกจากวงสัมภาษณ์ผู้สื่อข่าว ระหว่างเดินผู้สื่อข่าวก็สอบถามว่ามีหลายฝ่ายมองว่าการที่นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังออกมาให้สัมภาษณ์รายวัน อาจทำให้เกิดความสับสนนายกรัฐมนตรีก็ไม่ตอบคำถามเพียงแต่หันมายิ้มรวมถึงปฏิเสธตอบคำถามว่าทางทำเนียบรัฐบาลได้มีการถามไปยังสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาแล้วหรือไม่เกี่ยวกับโครงการแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท อย่างไรก็ตามเมื่อนายเศรษฐาได้ขึ้นไปบนรถก็กล่าวกับผู้สื่อข่าวอีกครั้งว่าเรื่องคุณจุลพันธ์นั้นท่านเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังที่มีความรู้ความสามารถและมีการคุยกันตลอดอย่าไปพูดอย่าไปด้อยค่าอย่าไปอะไรไม่ต้องห่วงทีมเดียวกันตลอดเวลาและมีความมั่นใจในตัวท่านตลอดเวลาผู้สื่อข่าวยังรายงานด้วยว่าจากกรณีที่มีการวิพากษ์วิจารณ์การทำงานและการให้สัมภาษณ์ในเรื่องเงินดิจิทัลใน X ของนายเศรษฐาอาทิจุลพันธ์มือไม่ถึงและไม่เข้าใจจุดประสงค์ของโครงการซึ่งนายเศรษฐาได้เข้าไปตอบคอมเมนต์ด้วยว่าเป็นคนดีและเก่งครับขณะที่บางคนคอมเมนต์ว่าไม่ควรเรียกไปด่าแล้วเปลี่ยนคนเลยคะแนนนิยมรัฐบาลและนายกเพิ่งจะเพิ่มขึ้นก็เจอระเบิดจุลพันธ์เข้าไปหลายครั้งครั้งนี้คือบอมสุดความเชื่อมั่นและคะแนนนิยมดับบูบในความเห็นดังกล่าวนายเศรษฐาเข้าไปตอบว่าไม่เปลี่ยนครับถามว่าการที่นายกรัฐมนตรีจะเข้าพักค้างคืนในทำเนียบรัฐบาลจะมีฤกษ์ดีอย่างไรหรือไม่นายกเศรษฐาบอกว่ายังไม่มีฤกษ์ยังไม่ได้เช็คเมื่อถามว่าภายในสิ้นเดือนตุลาคมนี้จะเข้ามาค้างคืนในทำเนียบได้หรือไม่นายกเศรษฐาบอกว่าภายในสิ้นเดือนนี้คงไม่ได้เพราะเหลืออีกสองวันก็สิ้นเดือนแล้วและวันที่สามสิบตุลาคมต้องเดินทางไปสปป.ลาวมีทวิภาคีกับประธานประเทศสปป.ลาวและนายกรัฐมนตรีสปป.ลาวด้วยถามว่าการพักค้างคืนในทำเนียบรัฐบาลจะมาค้างตลอดหรือจะค้างเฉพาะวันที่มีแรงงานมากๆนายเศรษฐากล่าวว่ามีงานเยอะก็ต้องค้างหรือวันที่รุ่งขึ้นจะมีการประชุมทำเนียบเช้าอะไรอย่างนี้มากกว่าหรือมีงานดึกจะได้สะดวกขึ้นเพื่อให้การเดินทางไม่เป็นภาระต่อฝ่ายรักษาความปลอดภัย ทางด้านนายสมชัยศรีสุทธิยากรอดีตกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ก็โพสต์ข้อความผ่าน Facebook ว่าทำไมรัฐบาลเพื่อไทยต้องเปลี่ยนท่าทีกรณีแจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท หนึ่ง จะใช้งบประมาณแผ่นดิน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กว่าพระราชบัญญัติงบประมาณปีนี้จะผ่านก็วันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใช้ก่อนไม่ได้ผิดกฎหมาย สอง จะใช้มาตรการกึ่งการคลังยืมเงินออมสิน ออมสินบอกช่วยได้บางส่วน แต่พอถามกฤษฎีกากฤษฎีกาตอบว่าขัดกับพระราชบัญญัติธนาคารออมสินไม่สามารถทำได้ สาม จะกู้เงินก็เกรงโดนด่าทั้งประเทศว่ากู้มาแจก สร้างหนี้ให้ลูกหลานจะออกพระราชกำหนดเงินกู้ในช่วงปิดสมัยประชุมสภาก็ไม่มีเหตุผลฉุกเฉินจำเป็น และอาจขัดพรบวินัยการเงินการคลังของรัฐ สี่ ทางออกที่เหมาะสมแล้วคือใช้งบประมาณแผ่นดินจากการตัดรายจ่ายที่ไม่จำเป็น ลดขอบเขตการแจกการขยับวันแจกเป็นปลายเมษายนหรือต้นพฤษภาคม หลังพระราชบัญญัติงบประมาณผ่านสภาบทเรียนสำหรับพรรคการเมืองในเรื่องนี้คือการเสนอนโยบายต้องมองความเป็นไปได้ในทางปฏิบัติ ไม่ใช่พูดตัวเลขประชานิยมใหญ่โตแล้วเป็นภาระงบประมาณแผ่นดิน ถึงเวลาก็มีข้อจำกัดมากมายไม่สามารถทำได้จริง ทำให้ต้องเสียหน้าเสียความน่าเชื่อถือ และหากจะดึงดันต่อก็อาจสูญเสียมากกว่านั้น
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube Matichon TV โดยการสแกน คิว อาร์ Code ด้วยนะครับ